ใช้ตัวนี้นะ วันนี้ใส่เสื้อสีเขียว วันนี้ไหว้เจ้า ตรุษจีนจ้า สีเขียวเหนียวซับ เราก็จะใส่สีที่แบบถูกโฉลกใช่ไหม กับวันเกิดของเรานะคะ เราจะได้เฮงๆตลอดปีตลอดไป อุ้ยลืมทาลิปมันปากแห้งมาก เดี๋ยวทาลิปมันก่อนนะคะนี่ใช้ของน้องอูน ซึ่งมันยังไม่หมดก็เลยยังไม่ได้ซื้อใหม่ คุ้มมากอะฮัลโหล
ที่มาหลังเนี้ยเพราะไม่มีใครไปโรงเรียน
รู้แล้วน้องไอ้มันอาบน้ำอยู่แค่นี้
เออ
แล้วเราก็จะลง Beauty Lab ได้ยินไหมเก่าว่าพอบอกว่าให้รีบไป เก่าทำอะไรอยู่ปึ๊บวันนี้เราจะแต่งหน้าแบบแต่งหน้าไปไหว้เจ้า <laughs> วันนี้แต่งหน้าไปไหว้เจ้านะคะตรุษจีนค่ะปึ๊บเราก็ลงศรีจันทร์แล้วกันวันนี้ศรีจันทร์เบอร์120บีบไปหนึ่งบีบแผบแผบต้องค่อยๆแปะเหมือนกระเด็นใช้พับใส่ใจเบอร์1น่าจะเหลืองๆหน่อยเนาะศรีจันทร์เบอร์01เอ้ยเบอร์120เบอร์120 ขอบคุณนะคะ วันนี้เราต้องแต่งหน้าสวยๆ เพราะว่าถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่จีนใช่ไหม วันไหว้เจ้าตรุษจีน ตุ้งเจ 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 <laughs> เราชอบแบบไปยิ้ม ตุ้งเจ ตุ้งเจ ตอนเด็กๆชอบดูมากเลย สิงโตกระโดด สิงโต คนบางคนเชิดสิงโต สิงโตปิ้ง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  ลงคอนซีลเลอร์ด้วย เพราะว่าใต้ตาเรามันคล้ำเนาะ วันนี้ก็ต้อง speed มัน speed ไม่ค่อยขึ้นอ่ะ <laughs> แต่งหน้าทีไรช้าทุกที ทำได้อย่างเดียวก็คือทาแค่นั้นแหละจบ ถ้าทาแบบเหมือนที่ทาทุกวันมันก็จะช้าทุกวัน แต่รองพื้นเราต้องจัดแน่นนิดนึงนะคะ คันเปลือกตาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ วันนี้ยังคันอยู่เลย ตรงเนี้ย ตึ๊ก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  ตื่นมาหิวข้าวเลย เมื่อวานก็กินข้าวนะตอนเย็น หน้าเราก็จะแบบวอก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 ลงแก้มเราก็จะใช้มาเลสกานะคะ ตึ้ง อ้าวจอเอียง วิขอบคุณมากเลยค่ะ เราก็จะคึกคักตอนเช้า อันนี้นะคะ ใช้อันนี้ ซื้อที่เซเว่น ต้องสวยตั้งแต่เช้าค่ะ จะสดชื่น แล้วก็วันนี้วันตรุษจีนด้วยไง เราก็ต้องแบบเต็มที่ จริงๆอ่ะ ถ้าเราไม่ได้อ้วนใช่ไหม เราก็จะซื้อกี่เผา <laughs> กี่เผา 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 แล้วก็ใช้มิทิน อันนี้ซื้อสีผิด น้องก็เป็นสีแบบอ่อนมาก ดูดิ อ่อนเกิน และอีฉันก็ผิวเข้มด้วย สีอ่อนมันไม่ใช่กับเรา คันจมูกแบบ ก็จะลงลงลงไปโกน เดี๋ยวลงแป้งทับอีกทีนึง เพราะว่าเราเลี้ยงสัตว์ มีสัตว์ขนปุย น้องกระต่ายของเรานั่นเอง ถ้าเราหน้าเหนียวขนาดนี้นะคะ ขนกระต่ายก็จะติดหน้าเราตึมเลยนะคะ โอเค เราก็จะลงแป้ง วันนี้เราจะใช้ U Y O U อุ๊เคาะทีกระเด็นข้ามจอไปเลย เป็นแบบแป้งโปร่งแสง ลงไป เดี๋ยวก็สวย ท่องไว้ สวย ฉันสวยที่สุดในบ้าน เพราะในบ้านฉันก็คือ น่ะ มีหลานกำลังอาบน้ำอยู่ นี่นะคะ ใช้คิวเพสต่อ โบ๊ะแป้งหน้าวอกเข้าไว้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเหงื่อออกก็สวยเอง มันไม่ยะหยานะ นึกออกปะ ไม่ไหลเป็นคราบเหมือน เวลาทะเลโดน ไอ้ทรายโดนน้ำทะเลซัด มันจะเป็นเส้นๆ ใช่ไหม อันนี้ไม่เป็นนะ แต่ว่าสีผิวมันจะกลมกลืนไป สีขาวจะหาย หน้าก็จะไม่ลอย ปุ๊บ เราก็จะเอาแปรงมาปัด ถ้าหน้ายังมีความเหนียวเหนียว เราก็จะลงแป้งเพิ่มนะคะ เว้ย หน้าจอมันเอียงเพราะว่าสายโทรศัพท์ เอ้ย สายชาร์จมันนะคะ นี่นะคะ เราต้องเปลี่ยนขาตั้งใหม่กัน แต่เราเปลี่ยนไม่ได้เลยอะ ที่วางมันไม่พอ ลงคิวเพสแบบตลับ แป้งแข็ง เนี่ย เดี๋ยววันนี้นะ หน้าบ้านเขาขุดท่อเนี่ย เราเดี๋ยวดูว่าเขาจะขุดวันนี้เลยหรือเปล่า เราเป็นห่วงตอนถอยรถเข้าบ้านไง ไม่รู้ว่ามันจะยังไง เพราะเวลาขุดแล้วแบบ ถ้าเขาไม่วางอะไรไว้ให้เราเข้า จะเข้าบ้านไง โอเค เขียนคิ้วก่อน อย่าเพิ่งไปคิดนึกถึงตอนนั้น ให้มันเกิดก่อน แล้วค่อยว่ากัน นี่แล้วก็ใส่หางคิ้วนะคะ ส่วนใหญ่เขียนคิ้วเราจะเขียนแค่หางคิ้วให้มันเงา ให้มันเงาเงา ไม่ใช่ ให้มันแหลมแหลม อันนี้ใช้เคที่ดอนะคะ เนี่ย รวบหางคิ้วให้มันเป็นอันเดียวกัน เราชอบกระจกอันนี้มากเลย ถึงแม้ว่ามันจะเก่า คือตัวกระจกอะมันโอเคมากไง ส่วนตลับมันก็เป็นอะไรที่เปื่อยแล้ว แต่มันว่ามันตัวกระจกข้างในมันส่องโอเค ก็เลยชอบ มันพอดีกับการมอง วันนี้เราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้เสียบไมค์ เสียงเป็นไง กระจัดกระจาย ได้ยินทุกอย่าง ปึ๊บ ปึ๊บ ฮ่า สวย <laughs> ฮ่า สวยเลย สวยจริงๆ นะ เดี๋ยวเล็มคิ้วนิดนึงนะคะ เห็นป่ะ เราก็จัดการกับคิ้วของเราได้แล้ว แล้วเราก็ลงตาด้วย 4U2 นะคะ นี่ 4U2 ไปเลย ปึ๊บ เราก็จะลง 4U2 4U2 ไป มันก็จะเป็นแบบกลิตเตอร์ในตัว เราจะเอาสีชมพูอ่อนลงไปเปลือกตาเราเลย ว้าบเข้าไป เนี่ย คันตรงเนี้ย คันไม่รู้เป็นอะไร เจด้าเก็บของ เจด้าไปไหน เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเหรอ เก็บของค่ะ เนี่ยค่ะ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเธอจะไว้บ้านนี้เหรอจ๊ะ มันไม่กลับบ้านมันใช่ไหม <laughs> เก็บตุ๊กตาค่ะ
จะโรลออนอยู่ไหนอะ
อ้าว ก็อยู่ในห้องเมื่อกี้ไง เปิด อยู่ตรงกล่องใช่ไหม กล่องดำ เครื่องประดับ โรลออนก็อยู่บรรทัดลงมาน่ะ
กล่องสีดำใช่ไหม
ฮะ
กล่องสีดำ
ก็เก๊ะกล่องดำใช่ไหม มองลงมาก็จะเจอ หนูรู้จักขวดเบบี้ออยล์ปะล่ะ เออ มันอยู่ข้างขวดเบบี้ออยล์ เออ บีบน้อยๆ นะ บีบเยอะรักแร้คันไม่รู้เลยนะ เราก็จะทาตาประมาณนี้ เดี๋ยวนี้เด็กตัวน้อยเขาก็มีกลิ่นตัวกันเร็วมาก แป๊บเดียว แต่ก็ไม่น่าจะ ก็ประมาณนั้นมั้ง อ่ะ มันก็จะประมาณนี้ ตาเราจะสีแค่นี้ ถ้าเราอยากให้มันชมพูเพิ่ม เราก็จะเอาสีของอันนี้นะคะ ลงไปตรงใต้ตาหน่อย เพราะว่ามันดูแบบ ไอ้นี่ไปหน่อย ดูโล้นไปนิด หลานคนเมื่อกี้คือเราเลี้ยงตั้งแต่แบเบาะเลย มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะเธอ เลี้ยงเสมือนลูก <laughs> เลี้ยงเสมือนลูกไปแล้วหนึ่ง เลี้ยงตั้งแต่พูดไม่ได้เดินไม่ได้จนตอนนี้เจ้าแจ้วแล้ว โอเคนะคะ วันนี้เราไม่ dolly eye นะ เดี๋ยวเราจะกรีดอายไลเนอร์เลย กรีดอายไลเนอร์สีดำแล้วกัน โอ้ นี้สีดำของนี่ จะบอกเมอะไรล่ะ Brow It มันเดี๋ยวปัดมาสคาร่าแล้วก็ ว้าว เข้าตา เราก็จะลง วันนี้ก็จะแต่ง ถ้าเพิ่มออปชั่นก็จะยาว ฉะนั้นเราต้องแต่งน้อยๆ นี่ให้มีหางตา ปิ๊งปิ๊ง อะไร สวัสดีตรุษจีน วันตรุษจีน ใช่ใช่ใช่ วันนี้วันตรุษจีน วันนี้ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ ต้องแต่งหน้าเป็นแป๊ะอิงเลย เป็นโบกพัด เป็นหน้าสิงโต ใช้ได้เปล่า
หาไม่เจอ
กระต่ายอยู่ไหน น้ำหอมกระต่ายอะ ไปหาน้ำหอมกระต่ายก็กล่องเครื่องประดับใช่ไหม แกบรรทัดนี้กล่องเครื่องประดับใช่ป่ะ มองลงมาก็เจอแล้ว ตะกร้าที่มีขวดน้ำหอมเก่าอะไรนั่นน่ะ เออมีกระต่ายอยู่มันอยู่ข้างกระต่ายมันเป็นหลอดของอะไรนะยี่ห้ออะไรอ่ะ
อ๋อมันเป็นหลอด
เออเป็นหลอดบีบเป็นครีมออกมา เขาคงเคยใช้แบบลูกกลิ้งอะ แต่เราลูกกลิ้งมันเปื้อนเสื้อไม่ใช่นะ เราต้องใช้แบบครีมยี่ห้ออะไร วัสลีนไม่ใช่อะไรวะ นีเวียเอ๊ะวัสลีนเอออะไรสักอย่าง เราว่าเนี้ยมันดีกับเราเสื้อเราก็ไม่ค่อยเป็นด่างรักแร้ เฮ้ยสวยแล้วอะ จบ ดัดขนตาเดี๋ยวลงหางตานิดนึงด้วยตัวนี้นะคะ มาเลสกา ลงตรงนี้หน่อย มันจะได้ดูไม่โล้นโล้น อ่ะได้แล้ว ได้แล้วก็ ดัดขนตาค่ะที่ดัดขนตาของเราก็จะเป็นกุ๊กกุ๊กกลิบกลิบ จอเราก็จะเริ่มเอียงไปเรื่อยๆนะ โอ้ยเข้าตาเข้าตาเข้าตา ดัดให้เห็นว่ามีขนตา สำเร็จไหม ใช้ได้ไหมเนาะ <laughs> ใช้ได้ไหมเนาะ แล้วเราก็จะปัดมัสคาร่าสีน้ำตาลจะได้แบบไหนๆเบาก็จะได้เบาไปเลย ของเมเบลีน มันก็จะเป็นซีกๆครึ่งซีกอย่างนี้ ก็ถูๆไป ถูแล้วลากขึ้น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  ต้องให้ใช้แบบของกระแตนะ ครีมทาทาเลย เอามือ แต้มแต้ม เอามือจกครีมเลือดตาแล้วแต้มรักแร้ทาทาอย่างเงี้ยน่าจะได้ยิน ของกระแตเด็ก ยังไม่ถึง15ใช้ได้ก็มี รักแร้เนี่ย เป็นครีมครีม จะได้เรียบเนียนกระชับ อย่างเงี้ยขนตาเรามาแล้ว เลอะแล้ว จริงตอนเราหุ่นดีเราก็จะขยันหากี่เพ้าใส่เนาะวันตรุษจีน
ใช้
ใช้ได้ใช่ไหมบีบออกมาแล้วก็ทา
อืม
ป้าชอบอันเนี้ยมันไม่ค่อยเปื้อนเสื้อ
อืมแต่ถ้าเราเล่นมือหมดเลยอ่ะ
ก็งั้นแหละก็ถูให้มันเกลี้ยงแล้วล่ะถูให้มันกลมกลืนไปกับผิว
อืมถูแล้วถูแล้ว
บีบเล็กๆหนูบีบเยอะเหรอ ฮะ
หนูบีบเล็กนะ
เออ จักแร้มันมีแค่นั้นอะบีบใหญ่ก็เลอะ เก็บของเลยจ้า เดี๋ยวป้าเสร็จแล้วพี่ป้าจะไปไหว้พระแล้วก็ไปเลย
โอเค
แล้วเดี๋ยวต้องจัดโต๊ะเอ้ยจัดรถให้เก๋าด้วย รู้ตัวไหมน่ะ รู้ยืนหลับอยู่ <laughs> รู้ตัวมากเลยหลับอยู่
ป้าเจี๊ยบเมื่อวานตอนที่ป้าเจี๊ยบอาบน้ำอยู่หนูเห็นเก๋ากินน้ำ
เลอดีมาก ทั้งวันไม่ได้ยินเสียงมันกินน้ำเลยเมื่อวาน
มันกินตอนกลางคืน
ใช่กลางคืน คือแบบถ้าป้าไม่ใส่เอียร์ปลั๊กใช่ไหมก็จะได้ยินเสียงมันกินน้ำตัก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 ทั้งคืนอ่ะ แกล้งกับวันไม่กิน ขนตาล่างมันก็จะมองไม่เห็นเท่าไหร่เวลาทาก็ต้องแบบ ก้มหัวเยอะนิดนึง มองไม่เห็นแล้ว วันนี้เราแต่งหน้าแบบ เหมือนลืมแต่งหน้า <laughs> แต่ขอมีดั้งอ่ะใช้ Time for It ลงไป พาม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 ทาก็ไม่ค่อยเท่ากันเนาะมือก็เอานี้เกลี่ยที่ด้ามเขาจะมีแปรงนะคะ เพื่อความสะดวก อย่างเงี้ยเราไปต่างจังหวัดเราก็พกไปไม่ต้องพกแปรงเยอะ เพราะว่าเขามีแปรงของเขาอยู่แล้วเนี่ยดั้งเราก็พุ่งขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะลงแก้ม อุ้ย เราก็จะลงไฮไลท์แก้มเรานะคะปึ๊บ ใช้คิวเพสปึ๊บ ปัดเข้าไป นี่ ให้มันเงาเงาแล้วก็ปัดไปที่ดั้งของเรานี่วันนี้ดั้งเราก็จะแบบชมพู หน้าแก้มเราก็จะชมพูอย่างนี้ไปเราเน้นตรงนี้แบบสีชมพูแจ่มตาเราจืดไปเลยลิปสติกเราก็จะใช้ตัวของนี่มาเลสกาแบบจุ้มจิ้มจิ้มจุ่ม
หนูเอาพับไปเก็บข้างล่างนะลงมา
เสร็จแล้วคิ้ว อ่ะลืมคิ้ว ลงคิ้วด้วยบราวอิดหน่อยนึง ปัดค่อยๆปัด ให้มันแบบติดสีน้ำตาล ตุ๊ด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  อุ๊ย 20 กว่านาทีแน่ ขนาดแต่งหน้าแบบ non option non option ยังช้าเลย แต่สวย ใครบอก ฉันบอกว่าฉันสวยนะคะ โอเค เสร็จแล้วจ้ะวันนี้ ได้เท่านี้แหละ เราจะรีบไปไหว้เจ้า เฮงเฮง ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ อั่งเปาตัวตัวไก <laughs> ท่องไว้เพื่อจะไปขออั่งเปาใคร อายุขนาดนี้เราต้องเป็นคนแจกอั่งเปา โอเค แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย บำรุงผมก่อนลืม อาม่าอย่างเรา เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ป้าอย่างเราก็ต้องบำรุงผมนิดนึงนะคะ สามปั๊ม หนึ่ง สอง สาม ของนิสีนะคะ หนึ่ง ของน้องนิสีหุ่นดีน่ารัก สะใภ้นอร์เวย์ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเป่าผมนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมมันจะแห้งกรัง โอเค ไปแล้วจ้า บาย